I'm leaving yesterday behind. I don't know what waits me, what I'm gonna find.
บันทึกข้อมูลภาคสนามวันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายน 2563 ครับ ผมมาติดตามกับรองกบครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่ก็คือ The Curve โค้งป่าสักนะครับ โครงการคราวที่แล้ว
ครับผม
วันนี้
นะครับ วันนี้นะครับที่เราทำการขุดบ่อต่อเนื่องนะครับ จากบ่อแรกนะครับ ไปบ่อที่สองที่เราขุดเพิ่มนะครับ ที่เราได้แนวคิดจากท่านดรสารทิศนะครับ ที่ทุ่งทำนะครับ ที่จะทำเป็นโคกหนองนานะครับ เหมือนกับที่ท่านดรได้ทำที่ทุ่งทำแล้วนะครับ คือตอนนี้เราโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์ต่อเนื่องนะครับ ก็คือทำ เป็นคลองครับคลองรอบนาเลยครับ แล้วก็น้ำเนี่ยจะทะลวงหากันหมดครับ ทุกบ่อ ในคลองนี้นะครับ
I'm leaving yesterday behind.
ที่เห็นอยู่คือต้นพะยุงครับ อายุ 1 ปี 8 เดือนครับ ลำต้นสวยมากครับ ดินที่นี่ดีมาก ในโครงการ The Curve ครับ ซึ่ง ทีมงานรองกบได้ ดำเนินการ เอาป่า ต้นไม้เศรษฐกิจเอามาลงตามที่ผมแนะนำนะครับ นะฮะ สวยมาก ทอดยาวไปจนถึง กลุ่มต้นมะพร้าวกลุ่มนู้นครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายน 2563 ครับ ผมมาเยี่ยมติดตามผลงานของ The Curve โครงการ The Curve ที่ บ้านประสักครับตำบลบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย อาทิตย์ที่แล้วเขากำลังขุด เห็นไหมครับว่าถ้าคิด แค่คิดไม่ได้ทำขันเฮ็ดโลดมันเฮ็ดเลยจริงๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเฮ็ดโลดมันเฮ็ดเลย ดังนั้นเฮ็ดโลดมันเลยไม่ได้มีแบบแผน ถ้ามีมัวแต่มีแบบแผนมันก็ไม่ได้ทำ แต่ถ้าเฮ็ดโลดลงมือทำปุ๊บ แบบแผนหรือจินตนาการมันจะตามมาว่าเราจะทำอะไรต่อไป อย่างกรณีอย่างนี้นี่ครับที่พูดไว้ วิวทิวทัศน์ 360 องศาของ The Curve แล้วตามมาด้วยโคกหนองนาครับ สุดท้ายก็จะทำลำคลองไส้ไก่เชื่อม นะครับรถแมคโครอยู่ทางโน้นครับกำลังเจาะอ้อม แล้วก็ยังมีสระ ลึกลงไปอีกใหญ่ๆตรงนั้น
I'm leaving yesterday behind. I don't know what waits Me what I'm gonna find.
สวัสดีครับ ที่นี่คือตำบลวัดหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ตอนนี้เราทำอีกหนึ่งโปรเจกต์ในพื้นที่ 16 ไร่ใช่ไหมครับ
ครับผม
I'm leaving yesterday behind. I don't know.